สวัสดีครับผมเล้งจาก C.T. Intertrade นะครับก็วันนี้จะพามาดูเครื่องกลึงตัวหนึ่งนะครับ เป็นสเปคพิเศษเลยฮะน่าใช้มากๆเลยครับ ดูครับตัวนี้ครับนี่ Johnford นะครับ ก็จะเป็น Johnford สิบฟุตนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยปกติแล้วอ่ะ อ่าถ้าเป็นทั่วๆไปอ่ะรูก็ประมาณสามนิ้ว อันนี้รูสี่นิ้วเลย ตัวใหญ่รูใหญ่ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วมิลในตัวนะครับ อ่าเป็นแปดเกียร์นะครับ เดี๋ยวนะไม่ใช่แปดสิ สิบสองเกียร์เลยตัวนี้สิบสองเกียร์ รอบเร็วสุดอยู่ที่แปดร้อยนะครับรอบช้าสุดอยู่ที่ สิบนะครับก็คือสำหรับงานรุ่นหนักเลยครับ นิ้วมิลในตัวสวิงสวิงสามสิบนิ้วนะครับอันนี้คือสามสิบ แปดศูนย์นี่คือความยาวของมันนะครับเป็นนิ้วก็คืออยู่ที่สิบนิ้วนะครับอ้อสิบฟุตนะครับ สวิงได้ถึงสามสิบนิ้วนะฮะแล้วก็ถอดคอม้าได้ด้วย ถ้าถอดคอม้าได้อ่าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสองร้อยมิลนะครับ ตัวนี้มากับหัวจับ สี่จับสิบแปดนิ้วนะครับ คอมมีดนะฮะตัวนี้รางจะเป็นรางอ่าเป็นตัว slope ท่านี้นะครับมันจะสำหรับงานหนักมันจะแข็งแรงกว่านะครับเหมือนพวกเครื่องกลึงรุ่นรุ่นใหญ่ๆครับรุ่นหนักอะไรเงี้ยครับ หน้าแท่นเขาจะไม่ใช่วีอย่างนี้เขาจะ slope เฉียงไว้ข้างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวนี้มีจอ linear ด้วย นี่ จอ linear ถ้าเป็นสิบฟุต ของใหม่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับมาครบๆเลย สามขาตัวใหญ่เลยนะครับ มียันศูนย์สำหรับยันยันรูแป๊บได้นะครับ ลองดูรอบๆตัวตัวนี้น่าใช้มาก อันนี้มีแถมสามจับให้ด้วยนะครับ สามจับสิบสองนิ้วรุ่นแพงนะครับเป็นปากกลับในตัว ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องตัวนี้นะครับสามารถเข้ามาลองเทสเครื่องได้นะครับขอบอกเลยว่าเสียงเงียบน่าใช้มากๆนะฮะ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็เดี๋ยว คอยติดตามนะครับผมจะอาจจะทำคลิปลองเทสเครื่องมาให้ชมอีกทีนะครับโอเคขอบคุณครับ